สวยนะ
มาพี่น้องมาสวีดัด สวัสดีจวดจาดฟาดเบิ่มครับนี่
บัวเดียวที่ได้เบิดออก
เปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้เรามาไลฟ์สดที่ช่องกาแฟนะครับหนุ่มบอล
สวัสดีครับ
หนุ่มโรเบิร์ต
สวัสดีครับ
อ่าคนเลี้ยงช้าง อึ้งเปาะแก้มสกาวเดือนมีมี่ ครับนี่ เป็นยังไงนาง
นั่งใส่เอ้า
ขอซ่อนเปานะมี่มี่ซ่อนเปามาให้ข้าเจ้านะ
อืม
ตอบพี่บอสอะไรนั่งเพราะมันเขาบอกเพื่อนห้องตีขนาด
ว่าช่องไลฟ์สดช่องกาแฟเลยพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามให้น้ำแน่ครับนี่เออลองเพจนี้ดูครับ
ป้ากับข้าวเยอะมากเลยนึกว่างานวัด
อืม ถึงไหม นี่นี่เหยื่อ
เรื่องทางรถ
นี่อันนี้อร่อยเหยื่อเด้อ
ได้ค่ะ
ลองชิมฝีมือ
อืมอยู่ห่างแล้วคุณ
อืม อร่อย
จับจับจับ
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังนาน
ขาหมู
ดื่มน้ำละ
เอ้ย <laughs> เล่นน้ำแล้วไอ้แม่ น้ำกินเฮาได้เลย
ไว้ล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
เปียก
เปียกหมดแล้ว
แม่
เอาห่อบักขามมาแช่น้ำแข็ง
อาบน้ำแล้ว แม่
บักขามแช่เย็น
ฝากกดติดตามเพจนี้นะครับโอ้ตอนนี้คนชมเยอะมากเลยครับให้ไทยว่าประมาณกี่คนครับ
เปียกหมดเลยอ่ะ
ร้อยกว่าสองร้อย
สองคนครับ
<laughs> เยอะ
อุ้ย
ยังผมยังไม่เห็นแบบนี้
มันผิดไหมไง
สาม สามคน
อืม
อร่อยไหม น่ะ
นัว
เพจกาแฟเหรอครับ
ยื้อเอา
อืม
สะเดิด
อย่างนี้
ยื้อเอา กิมจิ
ปลาเราไปตกด้วย
แมม
ไม่ใช่
ปลาตะเพียนไร้ก้าง
อืม
ข้าวล้อมครับผม
สี่คน
ล้อมข้าวแล้วข้าวล้อม
ล้อมข้าว
ไม่ว่าเราไปตก
อย่างแรก
เอา
เราไปตกได้หมูเลย
ยื้อเอา นี่ลองชิมดูว่าทำไมไม่มีก้าง
บ่มีครับ
แม่นอยู่บ่
อืม
อืมบ่มี
ลองดูดู มีอยู่แต่ว่ามันนิดเดียว แต่ระวัง
อืมก็จะ
เขาเจ้าว่ากว่าครับ
บังที่
บ่นะ
แม่ลองชิมมึง
แม่นบ่
มันเป็นพันธุ์ที่ก้างน้อย
เอาจาก
แม่นบ่ อยู่กับเพิ่นบัง
อืมมันเป็นบางที
อืม เขาบางที
แม่นบ่ แม่นเลยแล้วก็ก็บังออกเนาะ
นั่น
รู้เที่ยวปลาปลาตะเพียนกลางไหลที่สุดเลยครับ
กลางไหลชิมมึง
ดาราเป็นไงดารา
ไปให้บอลชิมดูหน่อย จะรู้ว่ามันไม่มีก้าง
บ่มีก้างอีหลีบ่มีก้าง
ลงเยี่ยม
ปลาบ่มีก้าง
มันไปฉลองหาหมื่นซับแม่ภาพตัว
เออ มีกลางใดดี
แม่อันนี้มันก้างใหญ่ ดูดิ
ตายิงพอ
อ่า
มันก้างอย่างเดียว
เป็นจังไดเนาะหมูเนาะ
อืม
โอ้ย
จีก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 มีดมีด
ต้องเอามีด
เดี๋ยวมีดมา
จีก
หั่นรส
เฮ้ย ทำอะไรนั่น
อุ้ย
อ๋อตกเลย
แป้วแม่เมียว
ขึ้นไปไป ขึ้นสูงเลยสูงเนี่ย
เหรอ
เปลี่ยนน้ำแข็ง
มาพี่น้องครับกินข้าวแลงนำกันเด้อ
เปลี่ยนใหม่
ฝากกดถูกใจเพจนี้น้ำเลยครับเด้อโอ้ตอนนี้สี่สิบคนแล้วจ้า
เป็นยังไงล่ะ
แกะรส
เอาไปแล้วหั่น
จำไหม
เออ
เอาสองจับ
จับกระดูกแล้วหั่นแห่แล้ว
เจ็ด โอ้ย เอาอันนี้คือบอกเสียงมานำ
อย่างนั้นเลยบ่
โอ้พี่ยังระบาดอ้าว
ว้าวขอบคุณร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
เอาขึ้นไปข้างบนเลย
ร้อยสี่สิบแล้ว
มันไหล
มันแตกตั้งนานแล้ว
ฝากกาแฟเสด็จนะครับเร็วๆนี้สองร้อยกว่าคนแล้วนะจ๊ะ
อืม
อันนี้ของเรา
โอ้ย
อันนี้ของเรา ของเรา เมียวเอาช้อนส้อมมาให้บอสหน่อย
ลงเล่งต้มเล่งครับ
มาห่อน
ว่าอะไรนะคะ
ซ่อมซ่อม
มันมาห่อนมันก็เลยขึ้นครับ
ท้องปลาแซลมอน
เรียบร้อย
โอ้นี่แม่
มา
สดเล่งสดเล่ง
โอ้ย อู้ตาย
อืม
อืม
ซื้อเลียดเอาก่อนเสี่ยง
เฮ็ดเอาค่ะ
อืมรสชาติปานซื้อว่ะ
นั่งกันเองหมดเลย
อืมอร่อยออกเปรี้ยวๆจังหน่อยแต่ว่า ต้องลดเปรี้ยวลงอีกนิดนึงแต่ว่าแซ่บอยู่แต่ว่าเขาไปซื้อกับเปรี้ยวๆของสิแหละ
บอกมันมาห่อนซื่อๆครับ
ว่าค่ะมันมันเย็นแล้ว
อืม
เอาเลย
คันห่อนมันสิแซ่บกว่านี้อยู่
อ่า บาวสั่งคือท่านเยอะแท้ปะนะ อันนี้ขาหมู เยอรมันครับนี่ สุดยอดจากร้านรอมข้าว
แฮนเลย แฮนเลยจะได้ อืม
แม่
เนี่ยสุดยอดนะฮะขาหมูนะฮะ
ไม่มีก่อน
อืมอืม
หมดแล้ว
หมดกระตา
แม
มันกินมาได้อยู่แล้วเหมือนเขามะขาม
่ มาล่า
อืม
เอามันเป็นล่าเนี่ย
อืม
มาสาม
เอา บางบางฟักมันขึ้นล่าขึ้นล่างส่วนหลาย แล้วกินมันเพิ่มเนี่ย
อืมสามร้อยกว่าแล้ว
กินมันเพิ่มเหรอยังบ่มีล่า
โอ้ไม่ขวดมากเลย
อืม
ปวดแน่
อะไรเนี่ย
เอาเฮ็ดเลยละกวาดเลย
เราไม่กินข้าวสวยอ่ะ
ข้าวเหนียว
อืมงั้นข้าวสวยมาสัก
ข้าวห้าง
สักเพียงนะ
ข้าว เบิ้ง
เอามา
อร่อยนะครับ
หนึ่งทัพพีเดียว
เอาถ้วยไหมว่าเอาอันนี้ออก
อันนี้ก็ทอดปลาแซลมอนป่ะ
ว่าแม่นบ่ มันปลาแซลมอน
อืม
ใช่ใช่
อืม
ท้องปลาแซลมอน พอแล้ว
บ่อ้วนได้เนาะอาหารนี่แซ่บๆเลย ว่าสิบ่กินนี่พี่น้องครับ มาหันไปกินข้าวแลงน้ำพอสงกันสองคำสามคำทางไง แซ่บบ่ไอ้สร้าง
แซ่บค่ะ แซ่บแห้ง ข้าวจะหมดแล้วครับ ข้าวในถ้วยจนแซ่บจนข้าวจนในถ้วยสิเบิดแล้ว
อืม ขาหมูฮะ
คืนนี้ผู้ใดหิวดึกๆเจอกันครับผมประมาณห้าทุ่ม
มาม่า
มา
น้องคัตมาใช่ไหมครับ สี่ร้อยคนเหรอครับอืม อืมมีมีแหนขาหมูสุดยอดมั้ง ยั่วๆจ้ามันยั่วๆมามามา
เยอะๆจ้า เยอะๆจ้า
อืม
คือเมื่อคืนเลยยั่ว
ยั่วๆแม่สุภาพบ่ ลุงยิ้มก็เห็นไปเต้นอยู่ช่องแม่สุภาพอยู่ให้ม่านบ่
เดี๋ยว อุ้ยเพิ่ม
อืมเด็กน้อยนี่เห็นไหม ที่ดื้อจังวะ
มานี่
ๆโอ้โห
เพิ่ม
โอ้ตื่นเบิด
นั่น
นั่งตื่นเลย
ว่าแล้ว
ยันเหรอ
นั่น
ย่านเลย
เกือบแม่นเกาะเบิดเลยหมดนะ
เพิ่ม
มาพี่น้องมา แม่ปานขึ้นมาแม่ฮอมาฮอดพี่สิแม่ปานก็ได้ มาฮอดช่องกาแฟไปเถอะเลย
โอ้เราอยากกินกาแฟ
อืม พี่น้องมา
ไม่ได้เอิ้นแม่ก็พอมากินนะก็เอิ้นแล้วไหม นั่งนี่ก็บ่เงยหน้าเถอะ
ใจจะขาด
เออเออ
ใจจะขาดใจจะขาด
อืมโอ้ย
มันต้องกินรวมกันหรือเปล่า มันแยกกัน
นะ มันแยกกัน บอสเอาบอส
น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มสองอัน
มันยกกล่องมาใจเร็วหันนะ
ไปลง
เห็นไหมมันยกกล่องมา
สุดบ่
แงนดู ยั่วๆจ้า
ฝากพี่น้องที่เราคนนี่ซอย ถูกใจเพจนี้นะครับเด้อ
อร่อยไหม
มาเนี่ยอร่อยอยู่ฮะ
อืมทอดปลากับตำแตงโอเค
ตำแตงอร่อย
แม่ป่านเข็มกระมวลชัยมันสุดยอดเหรอ
แฟนครับตัวจริง
อืม
ไม่ติดต่อ
ทุกช่องทางมา
แล้วเราคือดูเราสงสัยเรามากดกดติดตามไปแล้ว
ระวังอ้วนนี่หัวหน้าบ่ต้องระวังยากครับอ้วนแล้ว สมัครเป็นตัวแทนกาแฟเสด็จจ้าจากคนที่อุบลว้าว โอเคเลยครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วครับที่ทักหาเด้อผู้ใดอยากเป็นตัวแทนครับทักหาไว้เลยฮะ ใครอยากเป็นตัวแทนกาแฟเสด็จนะฮะ
อันนั้นน้ำจิ้มปลาหรือมั้ง
ตัวนี้เปิดรับสมัคร หลายคนหลายจังหวัดแล้วครับต้องเป็นนักขายนะครับพี่น้องมีความใจรักท่านการขาย
นั่น สมพักเลย รอนะ สวด
กิมจิ
กิมจิญี่ปุ่นแน่น
ไม่ใช่กินกิน
มันสม
โอ้ทอดปลาแซลมอนก็แซ่บเลยเนาะ มันมันหลายๆไป เลขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลขาคิวแท้คิวมิน กับแซ่บมากนี่เมาไปขายเกาหลีเลย สุดยอดว่าแม่ปานคงเสียงคงมาเลย บ่ไปใส่มาใส่บ่เปลี่ยนใจ เกมแม่ปานกระมวลชัยใจคือเก่า บ่มีเป็นเกมกระมวลชัย อ้วนช้างกระมวลชัย
เฮ้ย ว่าจะไปแย่งพี่เข็มได้ไงบอกกระพูดมา
มันมาลายเดียวกันเนาะสายเดียวกันเนาะให้เกียรติกันเนาะ
อ๋อครับ
แม่ปานคนเลี้ยงช้างใจบ่มีวะ เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยปัง
อืม แล้วกับพี่บี
หืม
งานเขา
เราไม่เป็นหรอก
งานเขา
เราไม่เปลี่ยนใจหรอก
เราเราเปลี่ยนใจบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮา
อุ้ยตาย
อ้าวเซบีมาสวัสดพี่แล้วบ่เนี่ย ทีมงานครับนี่ ทั้งแม่สุภาพเพิ่งมาจากทุนแม่สุภาพแล้วครับเพิ่นจะร้องหาเมื่อน ก็เลยต่าง เสียบอกเขาเลี้ยงสร้าง
ที่เราพูดว่านั่นเนี่ย นี่แหละ
คนเลี้ยงสร้างคนเลี้ยงอึ่ง
เอาสร้างบ่ สร้างเขาบ่
โอ้ยมันจนเศร้ากรอบเนาะ
อืม
นี่นะ
เอามามันต้องมือสั่นต้องนะอุ่นต้องกรอบ หาหมูกรอบๆไหม ถ้ากินน้ำพอต้องการมากินโอ้ยกรอบปันยังวะ
มา
อืมบ่เนี่ยยังพ่ออยู่
ต้มเล้งครับพี่น้อง นี่คือการกินเล้งนะครับ
อ่า
มันต้องเหียนเลยครับ
เดี๋ยวมัน
กินซาซากินซาซา
กินน้ำตา
ฮะเข้าใจวะนี่
เห็นแต่เพิ่นกินว่าหมาเหมือนกัน
บ่เลี้ยงไหม อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงอย่าว่าซา
โอ้ โอ้ยกำลังบางอ้อไหม
กำลังคิดอยู่วันนี้
ต้มเล้ง กำลังคืนอยู่เอ๊ะยังเร่งเร่งครับ
เกือบฮอดบักขามเทศแล้ว
อืม
อืม
อู้กระดูกบางใหญ่เลยครับพี่น้อง
น้ำก็บ้าง
ต้องแทะครับผมต้องค่อยๆแทะอย่าเร่งอย่าเร่งครับผม
อืม
ต้มเร่งแต่ห้ามบ่ต้องเร่งครับ
กินแซ่บๆกว่าหายาลดน้ำหนักไม่กินอีกไปเนี่ยมาขายอีก <laughs> แล้วครับเอากาแฟให้เลือกนะครับ
ยาลดน้ำหนักกิน
พอมุ่งมั่นทางกาแฟอยู่ตอนนี้ ที่จริงบ่จริงก็คือน้ำบีน้ำน้องสื่อสนับสนุนเด้อ
ครับ กาแฟก็เป็นสมุนไพรที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ครับ
แบบปองก็มีแต่บ่บ่บ่
ฮะ
แบบปองมีบ่ครับ
มันมี
หวายไปให้มี
มันมีแต่แบบซอง
แบบซ่อง
รสชาติเป็นไงช้างกาแฟเสด็จเรา ลุงยิ้มว่ามือนี่เมากาแฟเสด็จอยู่เต้าดูนี่
โอ้กาแฟส้ม
ผม ผมไม่อยากคุยครับผมนะถ้าคุยไปเดี๋ยวเราหาโอเวอร์อีกเพราะว่า
เดี๋ยวจะมาไทยเจ้าของป่ะ
ครับเดี๋ยวจะว่าไทยเดียวกันคืออยากให้ชิมดูครับ
อ่า
แต่ผมว่าผมก็ว้ากาแฟนี่ทุกเช้าครับผม
ข้อกาแฟกันเป็นวะ
ครับ
ผมชิมผมก็ติดใจเลยนะ
นั่นเห็นว่าอึ้งเปาะเป็นไงล่ะ
คือห้องพอคุยหลายครับแต่อยากให้ชิมครับผม
อืมพอเฮาบ่คุยหลายว่าเฮาคุยไปคักแล้วนี่สิบ่ รออุดหนุนจ้า ขอบคุณหลายๆครับกดติดตามกดถูกใจเพจนี้น้ำแน่ครับ โอ้ยังสินอนได้เนาะกินเด็กซุมือเว้ย โอ้เมียงพี่น้องครับ เมียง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 มันบ่เขาพุ่น
มันเป็นข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่าง
ถ้ามีกับพ่อเดี๋ยวผมจะสุดเอารถรอกาแฟเสด็จจ้าโอเคครับ เร็วๆนี้ครับ ใส่คำว่าเร็วๆนี้ครับอ่า
เคยเห็นพ่อแหลมกินแล้วเสดิร์ดบ่แบบนั้นแหละครับ
อืม
สุดยอด
สองพันเลยครับโอเค อืม
โอ้ ฟังเพลงสากลบนหนึ่ง
สุดยอดว่าลูกฝรั่งไหม
โอ้แน่นอน
เงินไหล
ผมกับสากลคือกัน
คุณเนี่ยครับ
สากลเขมรนี่
คนเขาน่าเสีย นึกว่าคนเขาคอกเลย
เจ็ดไอ้เจ็ดป่ะ
จะได้เจอได้สากลคือกันเนี่ย
ส่งไม่ซิมก่อนเนี่ยข้อกาแฟได้นี่ อืมเทบีว่าส่งกันไปซิมเนี่ยพะนะปาในห้อง
แล้ว
ถ้าพิสูจน์เนาะ
ท้าพิสูจน์ก็ได้ครับ
อ่า สุขภาพในตัวเดียวกันครับ ทั้งเสด็จทั้งสุขภาพในตัวเดียวกัน เอาถ้ามึงก็สารน้ำจริงเนี่ย
เอาเอามาอย่างนี้ของ
ใช่ ครับ
แก้มแก้ม
แซ่บบ่
คือแก้มแล้วยกออกคือเดียวหน้าบกเลยมั้ย
มา
นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
ยกออกยกออกผู้เดียวหน้าบกเลยไหม
เดี๋ยวหนาไปย่ามเลยกับแย่แย่
โอ้ย
ครับ
เอาสวยไหม
ไม่
มากินข้าว
พี่นายครับ
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
หัวก็เหมือนห่อเดียวครับ กำลังเสียบครับ
อ่า
ครับ
เป็นกระป๋องมีบ่ครับบอโจกครับอ่า
ทำทำน้ำปอง
ตอนนี้รอ รอกันนะว่าเอาซ่องให้รอดกันครับ เอาซ่องให้รอดกันเป็นกาแฟสำเร็จรูปแต่ว่าเป็นซ่องครับ พร้อมชง three in one
มาทำครับ
แต่ว่าอันนี้คือ twenty-nine in one
สูตรสำเร็จ
แมนครับผู้ใดอยากเป็นตัวแทน ดูคลิปไอ้ย้อนหลังทุกวันครับ อยู่เกาหลีใต้ เอฟ ซี ใหม่ครับเพิ่งเข้ามาดูโอ้สวัสดีครับผม
จุงกระเด้อ
จุงกะ พี่คิวแทสอนภาษาเกาหลีให้จ้ะเพื่อนแล้วครีมส่งมาลองใช้ก่อนได้ไหม โอ้ สนาไซก็ยังสิใจเงินบัดที เจ้ากล้ามาเอาว่าเจ้าขับกล้าขับรถมาเอาน้ำผมผมให้ฟรีเลย ให้พี่เลยสามชุดเลย อ่าเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆบ่ได้เดี๋ยวอ่านมันก่อน ทำผมจะอยู่บ้านทำมืออื่นเจ้ากล้ามาเอาน้ำผมให้ฟรีเลยสามชุดเลย คนที่พูดเมื่อกี้นี่อ่าคนนนท์คนด่านพรุ่งนี้คุณอยู่จังหวัดไหนก็ช่าง ถ้าพรุ่งนี้คุณกล้ามาเอาครีมกับผมผมให้ฟรีสามชุดอยู่บ้านเลย อ่า <laughs> เดี๋ยวจะว่าห้องบ่ใจแต่ว่าจนขับรถมาเองเนี่ย
ถ้าคนมาแต่สมุทรสาครนะครับ
ครับ แต่ว่าทุกคนก็เริ่มใส่ดีฮะ แม่ป่านเข็มกระบวนชัยใจ
ติดตามวัดไม่ยิ้มเนาะ
ผู้สาวลุงยิ้มวะ
ตัวเตะกันรถไปยังครับบอด
หืม
ตัวเตะกันรถไปยังครับ
เห็นบ้าเนี่ย
ผมว่า
ครับเบอร์คีมครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าครับ สำหรับตัวแทนเด้อบริยาเป็นตัวแทนตอนนี้เยอะฮะ กำลังมา เสด็จแน่นอนเร็วๆนี้ครับ